พ่อทำเองนะเนี่ย
อร่อยจังเลยอะ
อืม
หวัดดีซื่อโมนาทำอะไรกันอยู่อ่ะกินข้าวเหรอหิวพอดีเลยอ่ะมีอะไรกินบ้างอ่ะ
อ๋อ
อืมมาดีมาดีของกินเยอะแยะเลยเนี่ยแต้ม
นั่งก่อนสิแต้มเนี่ยแต่ละเมนูอ่ะพวกเราทำเองเลยนะ
อีมีแต่อะไรเนี่ยพวกเธอกินเข้าไปได้ยังไงอ่ะกินแล้วท้องจะเสียหรือเปล่าฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
แต่เมื่อก่อนแต้มก็กินแบบนี้นะ ก็ไม่เห็นแต้มเป็นอะไรเลย
นั่นดิทำไมกินไม่ได้อะแต้ม
ก็นั่นอ่ะมันเมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยฉันไม่เหมือนตอนนั้นแล้วนะตอนเนี้ยฉันมีหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็มีแฟนรวยด้วยนะ อาหารการกินความเป็นอยู่ฉันก็ต้องดีขึ้นสิ ฉันกินเป็นแต่พวกสเต็กชาบูโอมากาเสะอะไรเงี้ยกินแบบนี้ไม่เป็นหรอก
จ้าแม่คนรวยแม่คนไฮโซ กินแบบนี้ไม่ได้แหละ เธอคงหิวมากอะเนาะ สงสัยเธอต้องกลับไปกินข้าวที่บ้านแล้วล่ะไม่ต้องมานั่งกินกับพวกฉันหรอก
ใจเย็นๆกันก่อน ไม่กินก็ไม่เป็นไร ตอนเนี้ยแม่แต้มคงทำกับข้าวรออยู่ที่บ้านแล้วล่ะแต้มกลับบ้านก่อนสิ
จริงด้วย รีบกลับไปจัดของรอแฟนมาก่อนดีกว่าไปละ
กินต่อเถอะแม่
แม่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก แม่ทำกับข้าวเสร็จพอดีเลยกินข้าวนะ
หิวจะตายอยู่แล้วนะแม่ อะไรเนี่ยแม่ เป็นแต่กับข้าวอะไรเนี่ย นานหนูจะกลับมาแทนที่จะมีกับข้าวดีๆกว่านี้ แล้วหนูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนอะถ้าแฟนหนูมาแล้วแม่ทำแบบนี้ให้เขากินอะ
งั้นเดี๋ยวตอนเย็น เราไปกินข้าวในเมืองกันนะลูกนะถ้าแฟนลูกมาน่ะ
ค่ะ งั้นตอนนี้หนูเข้าไปพักก่อนนะแม่เดินทางมาเหนื่อยๆอะ
อ้าว แล้วลูกไม่กินข้าวกินปลาก่อนเหรอ ถ้าลูกไม่ชอบกับข้าวพวกนี้เดี๋ยวแม่ไปทอดไข่ให้ก็ได้นะ
ไม่ต้องแล้วแม่ไปนอนแล้วนะ ออกไปแล้วสินะแม่ หิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย จะกินควายได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย มีอะไรให้กินบ้างอะ เอ้า
อ้าวพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มใช่แฟนของลูกสาวป้าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ นี่แม่ของแต้มใช่ไหมครับ
จ้ะ
สวัสดีนะครับ ผมชื่อยอดครับ
จ้าลูก ขับรถมาเหนื่อยๆงั้นเข้าบ้านไปกินน้ำกินท่าก่อนไปลูกไป
ไปครับ
มาลูก
อ้าวยอดมาถึงแล้วเหรอคะ ทำไมไม่โทรบอกก่อนอ่ะจะได้ออกไปรับ
ไม่เป็นไรหรอกแต้ม ผมก็ตาม GPS ที่คุณส่งมาให้ผมนั่นแหละ
เหนื่อยไหมคะ ร้อนไหม ขอโทษนะคะที่บ้านแต้มไม่มีแอร์แล้วก็ไม่มีโซฟาให้คุณนั่งอ่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้ เราจะไปกินข้าวในเมืองกันใช่ไหม เนื้อตัวแม่เหม็นเหงื่อมอมแมมไปหมดเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำก่อนนะ
เดี๋ยวครับ ใครบอกกันครับแม่ วันเนี้ย ผมอยากชิมกับข้าวฝีมือแม่ต่างหาก อาหารในเมืองอ่ะผมเบื่อแล้ว
คุณจะกินได้เหรอคะ แม่ แม่ช่วยทำกับข้าวที่เป็นพวกหมูทอดไก่ทอดต้มยำอะไรแบบนี้หน่อยได้ไหมอะ กับข้าวที่แม่ทำกินประจำอะหนูกับแฟนอะกินไม่ได้หรอก
จ้ะจ้ะได้จ้ะลูก
ไม่ต้องหรอกแต้ม แม่ครับ ถ้าแม่อยากทำอะไรให้ผมกิน แม่ก็ทำอันนั้นเลย ผมกินได้หมด ไม่ต้องฟังที่แต้มเขาบอกหรอก
งั้นเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้กินนะ
ไปเข้าบ้านกันค่ะ คุณโอเคไหมอะคะกับที่นี่ ที่นี่อะไม่มีห้างไม่มีคาเฟ่ให้คุณได้ไปเลย
ผมโอเคนะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้ ดูเป็นธรรมชาติดี อากาศที่นี่ก็ด้วย รถก็ไม่ติด แถมผู้คนที่เนี่ยก็ดูเป็นมิตรและใจดีอีก
เป็นไรอะแม่
หมดจ้า
โอ้ยออกมาสิจะไปยืนทำไมตรงนั้นล่ะ เอาระวังกล้วย
เฮ้ยนั่นมันยายแต้มนี่มากับแฟนแน่ๆเลย
เข้าไปทักหน่อยไหมล่ะ
นี่เพื่อนคุณเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อยอดนะ เป็นแฟนกับแต้มอะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
นี่คุณสองคนกินข้าวกันหรือยังครับ ไปกินข้าวบ้านแม่ด้วยกันไหม ไหนก็เป็นเพื่อนแต้มแล้ว คนยิ่งเยอะยิ่งสนุก
มันจะดีเหรอคะคุณ
ดีสิ ผมชอบบรรยากาศบ้านคุณนะ เพื่อนคุณก็ด้วย ไปกันเถอะ แม่คงรอนานแล้ว ไป
อ้าว มากันแล้วเหรอลูก
สวัสดีจ้านะ
สวัสดีจ้านะ
จ้าสวัสดีค่ะ มากินข้าวกัน แม่หุงข้าวทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินข้าวกันนะ
วันนี้ขอฝากท้องไว้ที่บ้านน้านะครับ
ผมก็ด้วยนะครับ
มากินข้าวกัน
จ้ะ
น่ากินมากเลย
ใช่
คุณกินได้จริงๆเหรอคะ
กินได้สิ ทุกคนกินได้ ผมก็ต้องกินได้สิ
นั่นสิแกไม่กินเหรอเดี๋ยวก็หิวตายหรอก
กินด้วยกันสิแต้มแม่เดือนอะทำกับข้าวอร่อยที่สุดแล้ว มา กินข้าวกันจะตักข้าวให้
อันนี้ผักแม่ปลูกเองเหรอคะ น่ากินมากเลย
จานแรกให้แม่ครับ
เดี๋ยวผมตามไปคุยกับแต้มเองนะครับ ทุกคนกินข้าวกันไปก่อนเลยนะ วันนี้คุณเป็นอะไรทั้งวันเลยอ่ะ คุณไม่สบายเหรอ
ไม่ค่ะ ฉันแค่อึดอัดอะ ที่ต้องให้คุณมาที่บ้าน
คุณจะอึดอัดทำไม ผมก็แค่อยากมาเอง ไม่ได้มีใครบังคับผมซะหน่อย ผมก็แค่อยากมาเจอแม่แฟน อยากมาดูบ้านแฟนตัวเองที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เด็ก แค่อยากมาเรียนรู้ ให้มากขึ้นกว่าเดิมแค่นั้นเอง
แต่บ้านฉันมันทั้งบ้านนอกทั้งกันดารอะฉันกลัวคุณรับไม่ได้และคุณทิ้งฉันไปอะ
ทำไมคุณคิดแบบนี้ล่ะ ผมไม่ได้รังเกียจคุณซะหน่อย ผมกลับชอบที่คุณเป็นแบบนี้มากกว่า
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ ผมแอบตามมาที่บ้านคุณตั้งแต่เช้าแล้ว ผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่คุณทำเลยนะ
ก็นั่นน่ะมันเมื่อก่อน ตอนนี้ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ฉันน่ะมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีแฟนรวย อาหารการกินความเป็นอยู่ฉันก็ต้องดีขึ้นสิ อาหารที่ฉันกินนะก็เป็นพวกชาบูสเต็กหมูกระทะแล้วก็โอมากาเสะอะไรเงี้ยแบบนี้ฉันกินไม่ได้หรอก คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ผมจะรู้เหรอ ว่าคุณอะ ปิดบังอะไรผมอยู่ ผมคงไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของแฟนตัวเองหรอก
คุณรับได้ใช่ไหมคะที่ฉันเป็นแบบนี้
ผมรับได้หมดทุกอย่าง ไม่งั้นผมคงหนีกลับไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ขอบคุณนะคะที่ไม่รังเกียจกัน
ไป เราไปกินข้าวกันเถอะ ทุกคนรออยู่
แหมเคลียร์กันแล้วเนาะ
ดูสิ เดินจับมือกันมา หวานเชียว พวกเรารอกินข้าวเนี่ย ไปกินข้าวกันเถอะ
ยอด ขอบใจมากนะลูก ที่ไม่รังเกียจลูกสาวแม่ แม่ขอให้ลูกทั้งสองรักกันดีๆนะ
ขอบคุณครับแม่
จ้ะลูก
แม่คะ หนูขอโทษนะคะที่ทำนิสัยไม่ดีใส่แม่อะหนูนี่แย่จริงเลย
ไม่เป็นไรจ้ะลูก ไปกินข้าวกันดีกว่า กับข้าวเย็นหมดแล้ว
ค่ะ ไป กินเยอะๆนะแม่
อืม อร่อยมากเลยแม่